ไป คาบเกี่ยวกับที่ดินของคนอื่น หรือคนอื่นมาคาบเกี่ยวกับที่ดินเราก็ลดน้อยลงไปอีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อที่ดินนส3ก ก็ขอสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับวันนี้ จะมาคุยให้ฟังนะครับมาบอกกล่าวกันในเรื่องของการซื้อที่ดิน ที่เป็นนส3กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนส3ธรรมดาหรือนส3กนส3ค วันนี้ จะมาบอกกล่าวกันนะครับว่า มันจะยุ่งยากและวุ่นวายแบบไหนนะครับแต่จริงๆแล้วนส3เนี่ยนส3กนะครับก็จะเป็นคุดเขียว คำว่าคุดเขียวก็คือเพื่อการเกษตรนะครับแต่กฎหมายก็ไม่ได้ระบุไว้อย่างคลิปก่อนๆที่ผมลงไปนะครับว่าห้ามสร้างบ้านเรือนใส่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อดีของนส3กนะครับ กฎหมายก็เปิดกว้างนะครับก็มีการรับรองนะครับจากกรมที่ดินนะครับ ทีนี้ เจ้าตัวนส3กเนี่ยทำไมคนชอบซื้อ ข้อหนึ่งเลยมันราคาถูกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะครับก็เป็นรองโฉนดที่ดินอยู่ สิทธิการครอบครองการทำกินเราทำกินอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้ามีคนลุกล้ำเข้ามาก็1ปีก็อาจจะจบได้เหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าไปขอสอบเขตออกรางวัด นะครับสำหรับหลายๆคนที่จะซื้อที่ดินนส3กนะครับ วันนี้เน้นมาที่นส3กเลยนะครับคุดเขียว ต้องอธิบายว่านส3กมันดียังไง มันมีแนวระวาง มันมีเขตที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับมันมีแผนที่ นะครับนี่คือนส3ก เพียงแต่ว่าเอกสารตัวนี้ เป็นเอกสารสิทธิการครอบครองการทำประโยชน์แค่นั้นเอง นะครับประมาณนี้นะครับเป็นเอกสารซึ่งชื่อว่า ใบครอบครองสิทธิ์การทำประโยชน์ ไม่ใช่กรรมสิทธิ์นะครับถ้าเป็นกรรมสิทธิ์ก็เป็นนส4ก็คือโฉนดที่ดิน นะครับอันนี้เป็นใบครอบครองสิทธิ์การทำประโยชน์ในพื้นที่ กรรมสิทธิ์ก็คือโฉนด10 ปีนะครับหากมีคนเข้าไปอยู่หรือว่า อายุการที่จะหลุดได้แต่ตรงนี้แค่ปีเดียวก็หลุดได้ เพราะฉะนั้น คนที่จะซื้อจะต้องไปขอสอบเขตรางวัด ถูกต้องไหมครับ เพื่ออะไร เพื่อว่าทางกรมที่ดินทางสำนักงานกรมที่ดินจะได้ มีจดหมาย ไปหาพื้นที่ใกล้เคียง ว่า นายนี้นายนี้มาขอสอบเขตนะ ให้ไปดูเป็นพยานหลักฐาน นะครับ ตรงนี้แหละที่มันวุ่นวายครับ ตรงนี้แหละที่มันวุ่นวาย คือสมัยก่อนต้องบอกว่าสมัยก่อน การรังวัด หรือว่าเป็นการ ส่องกล้องก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นการ วัดด้วยสามเหลี่ยม ใครเคยเห็น พื้นที่สามเหลี่ยมเวลาวัดครับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง นะครับเป็นโซ่ร้อยล้านอะไรนี่แหละ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ ขอโทษที นะครับ ก็เอาสามเหลี่ยมมาต่อต่อกันทีนี้ มันก็ไม่ได้ค่อยชัดเจนนะครับ เวลาออกโฉนด แล้วก็ล้างวัดนะครับเพื่อจะออกโฉนด มันก็จะไม่ตรงมันก็จะไป คาบเกี่ยวกับที่ดินของคนอื่น หรือคนอื่นมาคาบเกี่ยวกับที่ดินเราก็ลดน้อยลงไปอีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อที่ดินนส.3 ก ให้ไปขอ ที่กรมที่ดินไป ขอสอบเขตนะครับเพื่อออกรังวัดสอบเขตนะครับจะได้ที่ดินที่แม่นยำเพราะปัจจุบันนี้ใช้ระบบดาวเทียมนะครับทีนี้พอเขาออกหนังสือไป ข้างเคียงเขาก็จะมาชี้กันเราก็จะชี้แนวเขตเราเป็นผู้นำชี้นะครับ เราเป็นผู้นำชี้ว่าที่ตรงนี้เป็นของเราของเราของเรานะครับ พื้นที่ติดกันเขาไม่มีข้อพิพาทโอเคเขาเซ็น ถือว่าจบไปหนึ่งถ้ามีสองก็เซ็นก็จบไปอันเนี้ย เขาก็จะทำเป็น ออกเป็นรังวัด เพื่อออกโฉนดให้แล้วก็มีการ เดี๋ยวนี้ ออกโฉนดโดยการผ่านดาวเทียมนะครับเอาไม่ใช่ <laughs> ขอโทษทีนะครับก็คือมีการรังวัดโดยใช้ระบบดาวเทียมก็จะแม่นยำขึ้นท่านก็จะได้ที่ดินที่แน่นอน แต่เมื่อไหร่ที่ ข้างเคียงมีข้อพิพาทครับ อันเนี้ย เจ้าหน้าที่กรมที่ดินบอก เป็นอำนาจของกรมที่ดินแล้วว่าให้สองคนไกล่เกลี่ยกัน หาข้อสรุปตกลงกัน ให้ได้นะครับ ถ้าหากตกลงกันไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ ไม่สามารถรังวัดให้ได้นะครับ ก็ต้องมีขั้นตอนต่อไปก็ ต้องมีการฟ้องร้องกัน ถึงโรงถึงศาลนะครับ อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆ ใครที่จะซื้อนส.3 ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนส.3 กก็เหมือนกัน มีปัญหาแน่นอนครับแต่ก็ จะคุยกันได้ไหม นะครับเพราะว่าเวลาออกรังวัดสอบเขตมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้ามีข้อพิพาทก็อันนี้สรุปให้นะครับก็ไป ต่อสู้กันที่ชั้นศาลนะครับ ภายใน 90 วันนะครับ ภายใน 90 วันนะต้องต่อสู้กันให้ได้ถ้า 90 วันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับไปยื่นเรื่องต่อศาลก็จะหมดหน้าที่ของกรมที่ดินที่สอบเขตนะครับเงินที่ไปขอสอบเขตก็ สูญเปล่านะครับแต่ก็สามารถ ไปยื่นเรื่องที่ศาลได้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่า 90 วันแล้วจะหยุดแค่นั้นนะครับมีเวลาอีกเป็น 10 ปีนะครับ ก็สามารถไปยื่นเรื่องให้ศาลพิจารณาได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาบอกกล่าวกันนะครับในส่วนของใครคิดที่จะซื้อที่ดินนส3กนะครับจริงๆนส3กมันก็ไม่ถูกไม่แพงกลางๆครับ แต่สิ่งที่น่ากังวล ก็อย่างที่บอกครับ ที่ดินข้างเคียง หากเรารังวัดไปแล้วถ้าโอเคตกลงกันได้สมยอมกันแบบ มันลุกล้ำเข้าไปสักหน่อยนะตกลงเจรจากันได้ผมไม่ได้บอกให้จ่ายอะไรกันนะครับแต่ตกลงเจรจากันได้อะ ไม่เป็นไรไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลก็นิดๆหน่อยๆอะไรกันก็ว่าไปแต่ถ้าเขาไม่ยอมอันนั้นก็ ต้องมีขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงอย่าลืมใต้คลิปวิดีโอนะครับผมจะเข้ามาตอบให้เหมือนกับ ที่ผมนั่งตอบผมตอบมาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆ FC หลายๆท่านนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงครับ ยิ่งถ้าเป็นนส3เฉยๆเนี่ยอันนั้นน่ะ เหมือนหลับตาเดินเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเจาะลึกในโครงการบอกดิน3แบบลึกๆเลยนะครับ นะว่า เราจะออกโฉนดในโครงการบอกดิน3ได้อย่างไรนะครับหรือเราจะออกเฉพาะลาย ได้อย่างไรนะครับ นะ สองโฉนดเนี้ย มีความแตกต่างนะครับไม่เหมือนกัน นะครับ แต่จำนองได้เหมือนกันแต่มีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นโฉนดนะครับ เอาไว้คลิปวิดีโอหน้าผมจะมาลง ดีเทลย่อยๆให้นะครับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมหน่อยนะครับจะมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้ตลอดเวลาถามมันเข้ามาได้นะครับ ผมจะพยายามเอาคำถามของท่านมาทำเป็นคลิปเพื่อสรุปให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ